มึงอยากได้นะใช่ไหมไอ้บา ได้
ถ้าพี่จะพูดถึงเรื่องพี่บาผมโอเคแล้ว
ยังเป็นอย่างนี้ตลอดยังคงรักเธอไม่เคยจะเปลี่ยนแม้วันนี้ฉันไม่มีความหมายอะไร
กู
ที่อยู่อย่างนี้จะเป็น
ไปหามึงได้จริงๆเหรอวะ
ก็พี่บอกให้ผมรอ
แค่เพียงความรักที่ไม่มีค่าเหมือนเศษฟงที่จะเป็นอย่างนี้
ผมรอนานมากเลยรู้ป่ะ
ที่ยังคงจะรักเธอตลอดไป
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกื้อกูล Channel นะฮะ แล้ววันนี้มาอยู่กับการ reaction อีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นการ reaction นะครับซีรีส์ Engineer of Love นะครับ ในตอนกลรักรุ่นพี่นั่นเองนะครับนะ ก็หลายๆ EP ที่ลงไปถือว่าผลตอบรับดีมากๆเลยนะครับ แฟนวายเยอะมากนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้เข้าสู่ห้วงการเป็น หนุ่มวายเกือบเต็มตัวแล้วนะทุกคน ก็คือมันต้องดูอ่ะ มันแบบหยุดดูไม่ได้ ตอนอันนี้ก็ไปดูแบบ spoil หรือไปดูแบบตัวอย่างมานิดหน่อยนะครับนะ ก็คือยังไม่เคยดูซีรีส์เรื่องนี้นะฮะ ก็นะครับมีแฟนวายแอบทักมาหลังไมค์ผมเล็กๆน้อยๆนะครับ คน2คนนะฮะ เข้ามาแบบอธิบายเนื้อเรื่องให้ผมเข้าใจชัดมากขึ้นนะครับนะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ช่วย support ผมขนาดนี้ตอนนี้ 500 Subscribe แล้วนะฮะ ผมสัญญากับแฟนวายไว้ว่าถ้าครบ 1,000 Subscribe นะฮะ ผมจะเป็น fanboy นะฮะ นะฮะ แต่ความจริงตอนนี้ก็อยากจะเป็นแล้วนะ fanboy อ่ะ ก็คือ กระแสเลือดตอนนี้จะเป็นกระแสเลือดวายแล้วนะทุกคน อ่ะ เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนนะ เราไปเข้าสู่การ reaction กันเลยครับผม
A few moments later.
อ่ะทุกคนครับ ก่อนที่จะไป reaction อีกนิดนึงครับทุกคน ตามธรรมเนียมของช่องของเรานะครับ คือต้องมาดูยอดวิวกันก่อนนะครับนะ ยอดวิวยอดไลค์ใน YouTube อะไรกันว่ากันไปนะฮะ ซึ่งนะครับ EP 14/4 นะครับนะกลรักรุ่นพี่นะครับ โอ้โห ยอดวิวก็คือยังไม่ตกล้านนะ ยังเป็น 1,414,482 เยอะจริงๆนะคือแบบผ่านมา 4 ตอนแล้วนะ ก็คือยอดวิวยังไม่ตกจากล้านเลยนะทุกคน โอ้สุดยอดมากจริงๆเลยฮะทุกคนฮะ ไปเดี๋ยวเราไปเข้าชมซีรีส์กันเลยครับผม แล้วเริ่ม แอบเกลียดความดราม่าของกลรักรุ่นพี่อ่ะ
มึงเลยอย่าบอกกูป่ะเนี่ย
กูเหรอ
อืม
ไม่มีอ่ะ
แล้วมึงอ่ะ
ก็ ไม่มีครับ
มึงแน่ใจนะว่ามึงสองคนไม่เลยจะบอกกูอะ
อ่า
เออไม่มีรีบกินข้าวเลยกว่าไปรีบกินจะได้รีบทำงานให้เสร็จ
เศร้า เศร้า
มึงมองกูดิ
คนหนึ่งปลอบคนหนึ่งเศร้าโอ้โห
เฮ้ยมึงมองกู
จะเอาอะไรอ่ะ
มึงแม่ง
เอาอะไรอ่ะ
โอ้ยง่วง
ให้ผมพากลับไหม เที่ยงคืนแล้วนะ
อืม แต่เหลือเวลาอีกอาทิตย์หนึ่งว่ะ
อีกคู่หนึ่งก็ยั่วเนาะยั่วมากมาก
ตั้งอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
แต่กูยังต้องอ่านหนังสือสอบอีกไง
เออเป็นธรรมดาของพวกกูอะที่ต้องทำงานให้เสร็จภายในวันสองวันนี้จะต้องเอาเวลาไปอ่านหนังสือสอบไง
แล้วทำไมไม่ทำให้เสร็จตั้งแต่แรกอ่ะ
กลัวเวลาไปเฝ้าหมาอยู่ไง
อืม
หมาที่ไหนอะพี่
หมาที่กูเคยบอกจัดการให้อะ
รับบทคนซื่อเหรอวะ
แล้วจะเฝ้าตลอดไหมล่ะ
ไม่รู้ดิ ขึ้นอยู่กับอารมณ์กูอะ
ไปเลิกกับพลอยก่อน นะก่อนมาให้ความหวังคนอื่นไปเลิกกับเมียตัวเองก่อน
ผมกลับก่อนนะพี่ พรุ่งนี้มีเรียนเช้าอ่ะ
ไปเลยไปเลยมาร์กหนีไป
เดี๋ยว มึงมีเรียนบ่ายไม่ใช่เหรอ
ก็เพื่อนมันนัดทำงานกลุ่มอ่ะ
เออโปะแตก
ทำไมมึงเพิ่งบอกกูอะ
อะไรพี่ ผมกลับเองได้
อะไรจะไปเข้าห้องน้ำ
ร้ายนะเราอะ
พี่บางั้นผมกลับก่อนนะครับ
ไว้เจอกัน มึงอย่าไปถือสามันเลยไอ้วีมก็แบบนี้แหละ
ครับพลอย
พลอยอีกแล้ว
รักพลอยครับ อย่ากลับดึกมากนะวีเป็นห่วง
อ่า
เป็นห่วงเหรอ
โอ้ยสงสารมาร์กอะ
เอ้ยเจมส์ มารับกูหน่อย
กูพิษนะส่วนนี่หนึ่ง
เออกูมาร์กนะ
อืม
เอ้ยขอบใจ
อ่า โป๊ะแตกแหกกระดอกกระโดน
มองใครวะ
เป็นไงละอีพลอย
อ๋อพี่พลอย
มึงต้องโดนแหกนะอีพลอย
รู้จักเหรอ
รู้ดิ เขาอะเป็นดาวมหาลัยที่สวยที่สุดในสายตากูเลยนะเว้ย
ใช่ป่าวะใช่พลอยเออใช่ใช่ใช่
แต่เสียดายต้องมีแฟนแล้วแฟนโคตรหล่อ
แล้ว
ก็คือพี่วีนั่นเอง
เขามากับใครวะ ไม่ใช่พี่วีนี่หว่า
เออแล้วไอ้หน้าติ่งนั่นใครวะ
โอ้ยแล้วพวกมึงจะยุ่งเรื่องชาวบ้านทำไมเนี่ย
ขนาด
ว่า
กูเนี่ยไม่ใช่ผัวเขากูจะไปเดือดร้อนแทนเขาทำไมวะ
เฮ้ยพอจะเป็นพี่น้องหรือเปล่าไม่แน่นะ
พี่น้องท้องชนกันนะดิ
เออ สองคนเนี้ย friendly พอกันแหละแต่ว่านะเว้ยพี่วีอ่ะแม่งโคตรดี ไม่เคยมีข่าวไม่ดีหรือว่ามีอะไรกับคนอื่นเลยนะเว้ยนอกจากแฟนตัวเองอ่ะ และอีกอย่างนะเมื่อก่อนอ่ะสวีทหวานกันสุดๆเลย
อ๋อ
ยิ่งกว่าคู่ทัศลายนะเว้ย
คนหล่อที่ข้อดีแบบนั้นเนี่ย มันจะมีจริงเหรอวะ
เพื่อนผมนี่อ่อยแล้วอ่อยอีกครับผมแต่พี่เขาไม่สนใจบอกแค่ว่ามีแฟนแล้วรักแฟนมาก
มึงเลิกพูดเรื่องคนอื่นได้แล้ว
อือหือ
เออไม่พูดก็ไม่พูดวะ
แก้วเว้ย
พีทบลู ยังไงยังไง
ทำไมมึงรับสายกูช้าวะ
นอน
เออ นอนก็ดี ปากบอกกูจะกลับไปนอน แต่ผู้ชายที่ไหนเช็คอินร้านเหล้าแล้วแท็กมึง มิตรภาพนี่มันแสนดีจริงๆ
อะไรของพี่เนี่ยผมจะนอน
แถเก่งมึงนอนกับใครอีกอะ
อ่านะ
จะนอนกับใครมันก็เรื่องของผมป่ะ
แล้วบทคนสงสัยเลยดิ
แล้วพี่เกี่ยวอะไรเนี่ย
แล้วทำไมมึงจะไม่เกี่ยวกับกู
ผมบอกพี่ตรงๆเลยนะ ผมมันไม่เคยเอาตัวเข้าไปยุ่งกับพี่เลย
เออจริง
นี่ก็ออกห่างมามากแล้วมีแต่พี่แหละมากวนผม
เออ เออ
ว่างมากป่ะ ถ้าว่างมากก็เอาเวลาไปเฝ้าเมียนุ่น
จริง
แล้วที่คุยอยู่กับกูนั่นไม่ใช่เมียกูเหรอ
เฮ้ย แองคอยยาบ วางสายเลยมาร์ควางสายเลย อะไรอะอะไรคือการพูดแบบนี้ไม่เข้าใจ Don't understand พี่วีนี่ยังไงวะเนี่ย เป็นอะไรก่อนเราอะพี่วี เออ เอ้า จบแล้วเหรอ
กลับเช้าเลยนะครับ
ก็เมา
อืม
แล้วก็นอนบ้านเพื่อนไง
วันนี้กูเหนื่อยมากเลยอะ อยู่เป็นเพื่อนพี่ก่อนนะครับ
อุ๊ย อุ๊ย EP หน้าน่าดูมาก
วียังรักพลอยอยู่ใช่ไหมอะ
เอาแล้ว อีพลอยควรตาย
ความรัก
จบแล้วอะ
ฉันคงเป็นดังเส้นผม
ว่ามีอะไรต่อหรือเปล่านะ
ที่จะเคยดูแล และให้ความสำคัญมากเพียงใด
จบยาวเลยจ้า นอกนั้นก็เป็นเพลงประกอบนะฮะ อ่ะทุกคนครับ ตอนนี้ซีรีส์ก็ EP 1 ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ความรู้สึกของผมตอนนี้นะ คือจากที่หมั่นเขี้ยววีอ่ะ ตอนนี้คือกลายเป็นแบบอยากฟัดพลอยอ่ะ มึงจะร้ายอะไรขนาดนั้นแล้วคือแบบพลอยไม่ควรมาเป็นนักแสดงตัวโกงในเรื่องนี้คือแบบดูแล้วแม่งหมั่นไส้มากอะทุกคนผม ก่อนอื่นนะครับต้องขอโทษคนที่ชื่อพลอยที่เข้ามาดูผมด้วยนะครับเจตนาของผมมีแค่พลอยในเรื่องนะฮะ <laughs> เพราะว่ามีคอมเมนต์ที่เกิดขึ้นอยู่อ้าวแล้วหนูชื่อพลอยอย่างเงี้ยเราก็ ต้องกราบขอโทษแบบเบญจางคประดิษฐ์3รอบโดยไม่แบมือด้วยนะฮะนะ ก็นะครับ1 EP ผ่านไปแล้วนะครับ EP 2 ก็จะทำตามที่ทุกคนขอนะครับก็คือ EP 2 ยาวตั้งแต่ตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 4 เลยนะครับทุกคนยังไงก็ติดตามกันไว้ด้วยนะครับคนดูอย่าแผ่วนะครับคนดูไม่ควรแผ่วนะครับนะเพราะไม่งั้นก็จะใจแป้วๆลงนิดหน่อยนะครับลงคลิปใหม่ก็ฝากดูกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับนะถ้าผมทำผิดพลาดอะไรประการใดนะครับผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือสถานที่ของผมก็คงต้องใช้สถานที่แบบนี้ไปอีกยาวนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็โควิดเนาะกลับมาอยู่ที่ลำพูนหรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบวิวทุ่งนาอะไรประมาณนี้นะครับนะทุกคนหวังว่าทุกคนน่าจะรับได้นะครับนะ <laughs> ก็ดูซีรีส์ไปนะครับไม่ต้องดูหน้าผมก็ได้นะทุกคนนะก็ยังไงนะครับวันนี้นะครับผมผิดพลาดประการใดอ้าวพูดไปแล้วนี่หว่า ก็นะครับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับนะผิดพลาดประการใดขอโทษจริงๆนะทุกคนนะวันนี้จะขอลาไปพร้อมกับการไหว้นะครับ สวัสดีครับทุกคน